สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะ มากินตำแซ่บตำนัวนำกันค่ะ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำถั่วกุ้งสดค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พาพ่อแม่พี่น้องมาเป็นปอบอีกแล้วค่ะ แล้วก็กินกับข้าวปุ้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินกับขนมจีนค่ะ มาค่ะ มากินแซ่บกินนัวนำกันบาดนี้ มาแต่ทำงานเมื่อยๆ พ่อแม่พี่น้องมากินส้มก่อนนอนค่ะ มื้อนี้เฮากะพร้อมค่ะ ทำงานหนักพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แต่ก็เป็นเพลที่ดีหลายๆ ค่ะ คือว่างานพยาบาลมันเป็นงานที่ต้องเป็นงานหนักค่ะ แล้วก็คือเฮาเป็นผู้น้อยนะคะ เฮาไม่ได้เป็นระดับหัวเนาะหัวหน้าเนาะค่ะเนาะ เฮาต้องทำทุกอย่าง แล้วก็มันเป็นงานที่ต้องเฮากะพร้อมค่ะ บางเทื่อก็เสาร์อาทิตย์ก็ต้องทำงานพ่อแม่พี่น้อง ประมาณนั้นค่ะ แต่ก็เป็นเพลที่ดีหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง ในความเมื่อยของเฮา เฮาก็ได้ยิ้มได้โห มันดีหลายๆ ค่ะ คือพาเคยเว้าค่ะ งานหนักไม่ย้านค่ะ แต่ย้านอย่างอื่นมากกว่า <laughs> หมายถึงเกี่ยวกับการทำงานนะคะ โอเค มากินต่อพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะ มากินแซ่บกินนัวนำกัน พายังไม่ได้ไปซื้อของเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผักกะหมด สะเบงกะหมดแล้วค่ะ แต่มื้อนี้ยังมีอยู่ค่ะ สะเบงกะหมด เพราะพาเลิกงานมากะดึกแล้วค่ะ ร้านปิดหมดแล้ว อาทิตย์นี้เฮากะบ่ายตลอดเลยค่ะ ก็ละมี เสาร์อาทิตย์ก็ได้ทำงานค่ะอาทิตย์นี้ มันก็เลย สงสัยต้องได้ลงไป เพราะว่าห้างเอเชียเฮานะ เขาปิดแล้วค่ะ สงสัยต้องได้ไปหาของอยู่ร้านฝรั่งประทังไปก่อนค่ะ <laughs> มาค่ะ มา กินแซ่บกินนัวคือกะ โอ้ย โอ้ย พื้นที่คับแคบค่ะ โอ้ หอมตุ้งคับทิศคับแดนพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตล้างครกก่อนค่ะ โซ่ มาค่ะ มาพ่อแม่พี่น้อง มาแซ่บมานัวนำกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวพามา อันนี้หลายขนาดได้ค่ะ เบิ่งมีหลายแต่หลายขนาดค่ะ มา แซ่บขนาดค่ะ มีข้าวปุ้นนำมื้อนี้ กินข้าวปุ้นนำค่ะ โอ้ เดี๋ยวป้าหาจาน ไม่เอาจานละ กินไปโลด <laughs> กินไม่ถนัดเลย มาค่ะ มา มาแซ่บมานัวนำกันอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินส้มนำกันค่ะ กินส้มยามดึกพ่อแม่พี่น้อง แซ่บคือเก่าค่ะ อันนี้เป็นข้าวปุ้นฮ่องกงค่ะ เอามาต้มเอาพ่อแม่พี่น้อง เป็นข้าวปุ้นแห้งค่ะ ยี่ห้ออื่นกินไม่ได้เลย เส้นใหญ่ มักกินเส้นน้อยๆ แบบนี้ก็แซ่บหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง เส้นเหนียวนุ่ม พี่สาวทางเมืองไทยก็ยังติดเจอ พายังว่า โอ๊ย กินอยู่บ้านเฮายังดีกว่า คั้นสดๆ ใหม่ๆ อยู่ในตลาดเยอะแยะ เพิ่นว่า โอ๊ย ได้กินอันนี้มันแซ่บ ก็ติดเจอแล้วเพิ่นว่า เวลาไปเมืองไทยต้องได้ขนไปเฮือพร้อม โอ้ แซ่บโน่หลายๆ พ่อแม่พี่น้อง โน่ปลาแดกค่ะ แซ่บคือกัน จับหนึ่งเรียบร้อยไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จับสองค่ะ จับสอง นี่จับหนึ่ง มาเด้อ มาเด้อ ไผจะกินส้มยามดึกมากินนำกัน โอ้ คักขนาด เกี่ยวกับการทำงาน งานพยาบาลก็มีหลายคลาสค่ะ สำหรับพานี่เป็นคลาสที่น้อยสุดค่ะ คือเป็นคลาสที่ต่ำสุดนะคะ <laughs> บอกสถานะให้ฟังนะ <laughs> คือคันเฮาจะได้อันชั้นสูงขึ้นไปก็ต้องเรียนต่อค่ะ คือนับหนึ่งแล้วก็เป็นนับสองนับสามแบบนี้นะคะ เรียนต่อ ย้อยทั่วทีปทั่วแดนพ่อแม่พี่น้อง ย้อยทั่วทีปทั่วแดน โอ้ มากินกุ้งตัวใหญ่ๆนำกัน จริงๆแล้วกินแบบนี้ภาพ จริงๆแล้วมักกินกุ้งตัวน้อยๆพ่อแม่พี่น้อง แต่ทีนี้ว่า มันหาซื้อไม่ได้ค่ะ มีแต่กุ้งไซส์ใหญ่ ก็เลยได้กินเท่านี้ค่ะ อาหารทะเล อาหารอิมพอร์ตนะคะ ไม่ใช่เฉพาะอาหารทะเล หมายถึงอาหารอิมพอร์ตทุกอย่างเลยนะคะ แพงขึ้นตอนนี้ค่ะ มีแม่นหากะแพง แพงขึ้นกว่าเก่า ตั้งแต่ตอนที่โควิดมาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง พวกของอิมพอร์ตละแพงค่ะ แต่อาหารอยู่ในอันบ้านเมืองเพิ่นก็ละประมาณเดิมประมาณเก่าค่ะ แต่อาหารบ้านเฮาที่ต้องอิมพอร์ตเข้ามานะ ราคาแพงขึ้นค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ แพงส่ำใดก็ยังต้องได้กินคือเก่า <laughs> ของมันต้องกินเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เป็นทางรถไฟไปพี่น้อง ยาวขนาด เส้นยืดเส้นยาว ป๊าด ข้าวปุ้นจับสองหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่จับสามค่ะ กินหมดจับสองไม่รู้ตัวเลยค่ะ แซ่บหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง ข้าวปุ้นค่ะ อันนี้เป็นข้าวปุ้นฮ่องกง แซ่บแซ่บ แซ่บๆ นัวๆ คือเก่าค่ะ โอ้ มาค่ะมา มาซอยกินได้พ่อแม่พี่น้อง กินหลายๆ คนมันจั่งแซ่บค่ะ มาแซ่บมานัวนำกัน กุ้งตัวใหญ่ๆ นะคะ โอ้ เผ็ดแต่ว่าโอเคอยู่ค่ะวันนี้ มีเผ็ดกับมีแซ่บคือเว้าค่ะ <laughs> มา มา พาแต่พ่อแม่พี่น้องกินส้มนี่แหละค่ะ แซ่บไปแล้ว มีปลาแดกเป็นโตๆ บ่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ปลากระแดะปลาสลิดค่ะ ปลากระดี่เนาะ บ้านพาฮ้องปลากระแตบพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อันนี้ปลากระแดะปลากระดี่ค่ะ แต่บ้านพาฮ้องปลากระแตบ อันนี้เป็นของเวียดนามพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ ปลาแตบปลากระแตบแบบนี้นะ ถ้าเป็นของไทยนะ แล้วมีแต่ข้าว มีแต่ข้าวคั่วพ่อแม่พี่น้อง แต่ของเวียดนามมีแต่เนื้อโตๆ เลยค่ะ บ้านเฮามีแต่ข้าว มีแต่ข้าวคั่ว ก็เลย คันละกินปลาร้าเป็นโตๆ แล้วซื้อของเวียดนามค่ะ แซ่บหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง แต่น้ำปลาร้ายังกินของบ้านเฮาคือเก่า ตอนนี้เสบียงก็เริ่มหมดแล้วค่ะ แต่ไปซื้อก็ไม่ได้อีก <laughs> เลิกดึกพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปซื้อตอนเช้าก็กระเทิน แล่นซ้ายแล่นขวามันมีพร้อม สงสัยต้องอดไปอีกสักสองสามมื้อ <laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ผ่านไปหลายแล้วค่ะ อันตันดังก็ตอนนี้เพราะเผ็ดแฮง ขอบคุณหลายๆ ที่มาแซ่บมานัวนำค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมมายาม มาฮอดแล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อ กดสั่นกระดิ่งเนี่ยค่ะ จะได้มาแซ่บมานัวนำกันอีกคือเก่าค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ